สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรัษ์เกษตรนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ ลุงฝันบ้านบอนสีนะครับ เป็นร้านจำหน่ายบอนสีนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่งานประกวดบอนสีที่ตลาดต้นไม้เขาชีโอนนะครับ นี่ครับร้านของลุงฝันนะครับ ก็นี่ครับมี บอนสีหลายตัวมากนะครับ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับ นี่ครับ ดารานพรัตน์นี้เป็นบอนสีตัวแรเลยนะครับ เพชรจอมทอง สี่พันเก้า อันนี้เป็นไซส์เล็ก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แล้วก็มณีเมขลาแผง สี่พันห้า มณีเมขลาแผง บูรพาราชัน เก้าร้อยเก้าสิบ แสนรัก แสนรัก เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ ปลาคาร์ฟ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ครับ อันนี้เป็นมณีมณีล้อมเพชรนะครับ
นะคะพี่สองพันบาทนะคะต้นนี้นะคะสองพันบาท
มณีล้อมเพชร บอนสีเยอะมากครับสำหรับสำหรับร้านสวนลุงฝันครับ อันนี้เพชรจอมทองครับ ห้าร้อย นี่ดารานพรัตน์เหมือนกันนะครับ ดารานพรัตน์ก็เป็นบอนตัวแรตัวเทพทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ ต้องสวนลุงฝันเลยครับ นี่ครับ อันนี้กิตติมาศเจนจิรานะครับ สี่พันเก้าร้อย นี่เป็นบอนไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์ตั้งแม่เลย ต้นใหญ่นี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ นี่ครับ บอนสีสวยๆเด่นๆทั้งนั้นเลยครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ นี่ครับ ของฝันไซส์นี้ แปดร้อย นะครับ บอนสีของฝัน มาที่กลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นนารีบูรพานะครับกระถางละ กระถางละสองร้อยครับนารีบูรพา นี่ครับก็นอกจากนั้นก็มีบอนสีเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นพรหมพิมานนะครับก็ราคาต้นเล็กก็เริ่มที่สามร้อยนะครับเริ่มจากสามร้อยพรหมพิมาน นี่ครับราคา หนึ่งพัน ครับ ส่วนอันนี้เป็นบอน อสงไขยนะครับอสงไขยนี้ก็เริ่มตั้งแต่สามร้อย นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับบอนสี เป็นบอนสีของสวนลุงฝันนะครับ นี่ครับ ลุงฝันบ้านบอนสีหากใครสนใจบอนสีเหล่านี้นะครับก็สามารถ โทรติดต่อไปหาเจ้าของสวนได้เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ให้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ ต้นไม้สวยๆเดี๋ยวจะเป็นต้นอะไรก็มาติดตามกันนะครับก็รับรองว่าติดตามช่องคนรักเกษตรแล้วจะมีต้นไม้สวยๆให้ดูกันตลอดเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้